สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้สาก็อยู่ข้างบ้านนะคะ สากำลังจะออกมาเก็บกระเทียมป่านะคะทุกคน <laughs> มาเก็บกระเทียมป่าไปกินกับส้มตำกันค่ะ ตอนนี้ก็ค่ำแล้วนะคะ 6 โมงกว่าแล้วนะคะ สาก็เลยต้องใช้แฟลชเปิดแฟลชนะคะทุกคน เก็บกระเทียมป่ากันค่ะ จะเก็บกันยังไง จะเอามีดตัดก็คงตัดไม่ได้นะคะ ต้องใช้มือเด็ดนะคะทุกคน ตอนนี้กระเทียมป่าข้างบ้านสาก็โตแล้วก็งามแล้วนะคะ ทุกคนนี่ค่ะดูค่ะ เยอะเลยนะคะ ทุกคนนี่ สาก็จะเด็ดเอาแต่ใบเขานะคะกำลังออกดอกค่ะทุกคนดู ดูนะคะ เห็นดอกเขาไหมคะนี่กำลังออกดอกเลยค่ะ จะเด็ดเอาเป็นใบๆแบบนี้นะคะ ทุกคนนะคะดู เยอะเลยค่ะดู สาไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาค่ะทุกคน สารีบลืม <laughs> ก็จะเด็ดเอาเป็นใบแบบนี้เนี่ยค่ะ ดูค่ะทุกคน สวยแล้วก็สดมาก ดูนะคะ ไม่ต้องไปเก็บไกลเลยค่ะทุกคน เก็บข้างบ้านตัวเองเลย <laughs> เอามาปลูกไว้ข้างบ้านเลยค่ะ ไม่ได้ไปเก็บที่ไหนเลยนะคะเดี๋ยวปีนี้นะคะ เดี๋ยวสาจะขยายนะคะ ทุกคน จะปลูกเยอะกว่าเดิมนิดนึงนะคะ จะเก็บเมล็ด เก็บเมล็ดของเขาแล้วก็เอาไปเพาะนะคะหว่าน
Yeah,
เออ yeah มากลับมาแล้ว You back? You just come back?
Yeah, I've just come back, yeah. God, I was just going to cook Evan's pizza up, but it's been eaten.
Yeah, of course, yeah.
Yeah, I know.
มาเขากลับมาจากดูบอลนะคะทุกคน เขาพาเอเว่นไปดูบอลฮอแชมเตะนะคะ เตะกับอะไรก็ไม่รู้ค่ะ สาไม่รู้ ไม่ค่อยรู้เรื่องฟุตบอลเท่าไหร่นะคะ ทุกครั้งที่ไปก็คือ สามีอยากให้ไปนะคะ สามีอยากให้ไปเขาพาไปสาก็ไปนะคะ ทุกคน สาจะเลือกเก็บเอาใบที่มันโตเต็มที่ก่อนนะคะ ทุกคน ยังไม่โตเต็มที่หรอกค่ะ แต่ว่าเอาเลือกเอาใบที่มันโตก่อนนะคะ เด็ดเอาทีละใบค่ะ นี่ค่ะ ก็จะเก็บยากนิดนึงนะคะ ทุกคน เพราะว่าสาเก็บทีละใบนะคะ สาไม่ตัดนะคะ เพราะว่าสาต้องการจะปล่อยเอาไว้นะคะ ให้ใบเล็กเขาโตค่ะ ถ้าเราตัดนะคะ เราก็จะตัดไปทั้งใบเล็กและก็ใบใหญ่นะคะ ทุกคน คือสาต้องการจะเก็บเอาแค่ใบใหญ่ ๆ นะคะ ส่วนใบเล็กก็ให้เขาโตมาอีก แล้วก็จะได้เก็บกินเรื่อยๆนะคะ และอีกอย่างหนึ่งเขากำลังจะออกดอกแล้วค่ะ สาต้องการจะให้เขาออกดอกนะคะ เพื่อที่ว่าจะได้ขยายพันธุ์อีกนะคะ ทุกคน สาก็จะเลือกเก็บเอาเฉพาะใบที่เขาใหญ่ ๆ นะคะ ใบใหญ่ ๆ นี่ก็คือยังไม่โตเต็มที่นะคะทุกคน ดูค่ะ ต้นเล็กๆก็เยอะเลยค่ะ ดู <laughs> ต้นเล็กๆก็เยอะมากเลยค่ะ ดู นี่นะคะ นี่ก็เป็นกระเทียมป่าข้างบ้านนะคะทุกคน <laughs> นี่ นี่นะคะทุกคน ตอนนี้สาก็เก็บกระเทียมป่าได้ประมาณนึงแล้วนะคะ ทุกคน ได้เยอะเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ นี่ ที่เหลือก็ยังเยอะเลยค่ะทุกคนดู นี่เขายังโตไม่เต็มที่นะคะ นี่เขายังสามารถโตได้อีกนะคะ ทุกคน โตได้อีกเยอะเลยค่ะ ตอนนี้เขายังอ่อนอยู่นะคะ นี่ค่ะ สาก็เก็บเสร็จแล้วนะคะ เอาแค่นี้พอแล้วค่ะทุกคน ปล่อยให้เขาโตขึ้นอีกหน่อย แล้วก็จะสามารถเก็บกินได้เรื่อยๆเลยนะคะ นี่สามารถเก็บกินได้ทุกวันเลยนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะโตขึ้นอีกนะคะ ทุกคน พอแล้วค่ะ แค่นี้สาพอแล้วนะคะ <laughs> เดี๋ยวสาขอเข้าบ้านไปตำส้มตำก่อนนะคะทุกคน นี่นะคะ เก็บกระเทียมป่าเสร็จแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้สาก็จะมาอุ่นข้าวเหนียวนะคะทุกคน อุ่นข้าวเหนียวที่เหลือจากเมื่อวานนะคะ อุ่นข้าวเหนียวในหม้อหุงข้าวนะคะทุกคน หม้อหุงข้าวมีซึ้งนะคะ ที่มีถาดซึ้งสำหรับนึ่งนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ เราสามารถอุ่นข้าวเหนียวในนี้ได้เลยนะคะ ที่สาเลือกอุ่นข้าวเหนียวด้วยหม้อหุงข้าว เพราะว่าข้าวเหนียวมันเหลือไม่เยอะนะคะทุกคน ถ้าอุ่นในหวดหรือหม้อนึ่งนะคะ จะใช้เวลานานในการอุ่นนะคะ สาก็เลยเลือกอุ่นด้วยหม้อหุงข้าวนะคะ อุ่นด้วยหม้อหุงข้าวหรือซึ้งนะคะ ถ้าใครมีซึ้งนะคะ ก็สามารถอุ่นในซึ้งได้นะคะ ซึ้งใบเล็กนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ หม้อหุงข้าวก็เหมือนซึ้งนะคะ อุ่นไฟฟ้าค่ะทุกคน ก็จะใช้เวลาไม่นานในการอุ่นนะคะ แป๊บเดียวก็สุกแล้วค่ะทุกคน ก็อุ่นก็นิ่มนะคะ ไม่ถึง 10 นาทีนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ สาก็จะอุ่นข้าวแบบนี้นะคะ เวลาอุ่นข้าวสาจะเลือกอุ่นในหม้อหุงข้าวนะคะ ในซึ้งนะคะ ทุกคน จะสะดวกแล้วก็ง่ายด้วยค่ะทุกคน ใช้เวลาไม่นานนะคะ เดี๋ยวเราไปตำส้มตำกันค่ะทุกคน เสร็จแล้วค่ะทุกคน มากินด้วยกันนะคะ วันนี้สามีหัวใจแกะอบด้วยนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ หัวใจแกะอบแบบให้มันกรอบๆหน่อยนะคะ ทุกคน สาหมักรสดี เอ้ย ไม่ใช่หมักรสดีค่ะ หมักเกลือชูรสกระเทียมพริกไทยนะคะ ไว้ 1 ชั่วโมงค่ะทุกคน แล้วก็เอาไปอบในเตาอบนะคะ นี่ค่ะ อบความร้อนอยู่ที่ 250 เลยนะคะ ทุกคน <laughs> อยากได้ความกรอบความแห้งนะคะ นี่ค่ะ ก็ไม่ค่อยแห้งเท่าไหร่นะคะนี่ เสร็จแล้วนะคะ มาทานด้วยกันนะคะ ก็จะมีส้มตำใบกระเทียมป่านะคะ ทุกคนนี่ค่ะ แล้วก็มีข้าวเหนียวด้วยนะคะข้าวเหนียวที่สาอุ่นนะคะ ทุกคนโอ้โหหิวข้าวมากเลยค่ะทุกคน พูดแล้วก็หิวนี่นะคะ ส้มตำค่ะ เป็นส้มตำหัวผักกาดนะคะ ทุกคน ตอนนี้ลูกๆกับสามีก็กำลังยุ่งทำอะไรกันก็ไม่รู้นะคะ ทุกคนดูค่ะ
Go on the bottom.
เด็กๆก็กินพิซซ่านะคะ เขาอยากกินพิซซ่าค่ะ ส่วนม้าก็เขากำลังซ่อมอะไรก็ไม่รู้นะคะ
Get the menu up on the bottom.
อืม
Keep going along the bottom.
ใบกระเทียมป่ากินกับส้มตำอร่อยมากเลยนะทุกคน
That one. TV cast. Press that.
Oh, it's on.
Oh, all right, not connected. Scan the code. I've got to download video and TV cast for iOS or Android.
สาถือโทรศัพท์ไว้หน้าด้านหน้านะคะ ทุกคนเพราะว่าสาไม่ได้ตั้งกล้องนะคะ ก็จะเสียงดัง
Evan,
อเวนทำเลโก้หลุดมือ
I'm building that.
ก็จะเสียงดังนิดนึงนะคะ ทุกคนเวลาสากิน
Next. Click on connect. Done.
ใบกระเทียมป่านะคะ รสชาติใบสดๆเป็นยังไงเหรอคะทุกคนอยากรู้ไหมคะ ก็เหมือนกินใบกุ้ยช่ายนะคะ เหมือนเรากินใบกุ้ยช่ายสดเลยนะคะ แต่ว่าเขาจะเป็นกลิ่นของกระเทียมนะคะ กลิ่นของกระเทียมเหมือนกระเทียมที่เป็นกลีบเป็นหัวเลยค่ะทุกคนเนี่ยค่ะ
Right, does it like
ก็จะคล้ายๆใบกุ้ยช่ายนะคะ ใบกุ้ยช่ายเวลาเรากินเขาก็จะมีกลิ่นมีรสของเขาเหมือนกันเลยนะคะ
Video and TV cast.
For Android. Yeah, download video.
อืม
Scan the
อร่อยมากๆเลยค่ะทุกคน
You can scan the QR code.
แซ่บแล้วเด้อพี่น้อง
Right, yeah. Scan the QR code.
มากินนำกันด้วยจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกคน Honey, you want some? Look, lamb heart and
Yeah,
sticky rice. Yeah, in a minute <laughs> when lamb heart.
Wait, is lamb still alive or not?
No, it's dead now.
Lamb heart. If you want some sticky rice.
No, I'm
I want the riz.
Football.
I want the riz.
เอเว่นชอบข้าวเหนียวมากๆเลยนะทุกคน
What's that done?
Not taking me to the
อร่อยค่ะทุกคน วันนี้ลองตำส้มตำใส่น้ำตาลนิดนึงนะคะ ทุกคนไม่ใช่แนวของสานะคะสาไม่ชอบกินส้มตำใส่น้ำตาล แต่ว่าวันนี้นึกอยากลองอยากกินดูค่ะ อร่อยมากๆเลยนะคะนี่ค่ะ ถือโทรศัพท์ถ่ายไปด้วยกินไปด้วยนะคะ ก็จะเสียงดังนิดนึงนะทุกคน เพราะว่าโทรศัพท์อยู่ใกล้นะคะ เดี๋ยวสาต้องขออนุญาต จบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะทุกคน สาขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปแล้วก็กดติดตามให้สานะคะ ขอบคุณมากๆนะคะทุกคน วันนี้ยุ่งมากเลยค่ะ เดี๋ยวสาขออนุญาตกินข้าวค่ะนะคะทุกคน